ท่าเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแล้วก็การเคลื่อนไหวของข้อต่อให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในแต่ละท่าเนี่ยเราจะทำประมาณ 10-20 ครั้งนะครับแล้วทำ 2-3 รอบนะครับ สัปดาห์หนึ่งทำประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่าแกว่งแขนนะครับหรือว่า arm swing ง่ายๆนะครับ ยกมือขวาขึ้นมานะครับ มือซ้ายอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็จะสลับข้างกันแบบนี้นะครับ พยายามเหยียดแขนขึ้นมาให้สุดเลยนะครับ ขึ้นลงให้สุดแบบนี้นะครับเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับทำสลับกันไปนะครับ จนครบ 10 ถึง 20 ครั้งนะครับ นี้8 9 10แบบนี้ต่อมาท่าที่2ครับก็จะเป็นท่า arm circle นะครับท่านี้เราจะแกว่งแขนเป็นวงกลมนะครับ วาดแขนครับ เวลาขึ้นเนี่ยสังเกตครับนิ้วโป้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเหยียดแขนออกมาขึ้นมาเหนือศีรษะ แล้วก็บิดฝ่ามือออกด้านนอกลงมาด้านหลัง ให้ได้กว้างที่สุดครับ วาดวงกลมให้ได้กว้างที่สุดเลยแบบนี้นะครับ วงไปด้านหลังแบบนี้ 5 รอบขึ้นมา ปุ๊บ3แล้ว 4ฮึบ5คราวนี้กลับด้านบ้าง ฮึบลงมาดีครับ 2 3 4 5โอเค ต่อมาท่าที่3ครับจะเป็นท่าห่อไหล่กับยืดอกครับอันนี้ตั้งนิ้วโป้งขึ้นแบบนี้ก่อนเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะห่อไหล่โดยเอานิ้วโป้งชี้เข้าหากันห่อไหล่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดนิ้วโป้งออกมาด้านข้าง ยืดอกออกมาแบบนี้ ปิด เปิดนะห่อ ยืด3รอบแล้วฮึบ4ดีครับ5ห่อให้ได้ไกลที่สุดอึ๊บ6ดีครับ7 8 9 10โอเค แบบนี้นะครับ ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าหมุนช่วงลำตัวของเรานะครับ ให้เรามือประสานกันไว้ครับ นิ้วโป้งเนี่ยชี้เข้าหาบริเวณลิ้นปี่หรือว่าหน้าอกของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะบิดตัวไปด้านข้างนะครับ โดยที่ช่วงล่างไม่บิดนะครับ บิดแค่ช่วงบนนะครับ เพิ่มความเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังนะครับ ช่วงกระดูกสันหลังกล้ามเนื้อช่วงนี้จะได้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นแบบนี้เลยนะครับ บิดไปบิดกลับ10รอบนะครับ ดีครับ4ฮึบ5 6 7ช่วงล่างพยายามฟิกไว้นะครับ8 9 10โอเค ต่อมาครับ เราจะยืนนะครับแล้วก็เอาส้นเท้าปักลงไปด้านหน้าครับ เริ่มจากขาข้างซ้ายก่อนก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราจะวาดมือลงมาครับ แล้วก็เหยียดแขนขึ้นให้สุดแบบนี้เลยครับ วาดมือลงมา เหยียดแขนขึ้นให้สุดข้างละ5รอบนะครับ ขาตรงไว้ตลอดนะครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยงอได้นะครับข้างที่เหยียดออกมาตรงตลอดเลย แบบนี้ ฮึบ นะพอครบ5ครั้งเราก็สลับข้างครับท่านี้ส้นเท้าปักเหมือนเดิมขาข้างนี้จะตรงตลอดข้างนี้งอได้นะครับวาดลงมาครับแล้วก็ยืนขึ้นไม่ต้องก้มลงเยอะนะครับวาดลงมายืนขึ้นให้พอรู้สึกตึงนะครับจะตึงที่ขาด้านนี้นะครับ ไปเลยครับอึ๊บ4แล้วอีกทีหนึ่ง โอเค ท่าต่อมาครับก็จะเป็นท่าหมุนสะโพกนะครับยืนเท้าเอวนะครับถ้าใครทรงตัวไม่ดีอาจจะจับเก้าอี้ไว้ได้นะครับเราก็จะยืนเท้าเอวนะครับยกเข่าขึ้นมาแล้วก็เปิดสะโพกออกแบบนี้ อย่างนี้นะครับ2 3 4พยายามไปแต่สะโพกนะครับตัวเราจะไม่บิดตามนะครับ5แล้วเราก็สลับข้างครับอีกข้างหนึ่งดีครับยกขึ้นมาบิดมา1ฮึบ2ดี3 4โอเค ต่อมาครับก็จะเป็นท่าข้อเท้าบ้างครับเกี่ยวกับข้อเท้าบ้างเราจะยืนนะครับความกว้างประมาณช่วงหัวไหล่ครับเสร็จแล้วอาจจะมือเท้าเอวก็ได้ถ้าทรงตัวไม่ดีเอาเก้าอี้มาจับไว้ด้านหน้าด้านข้างได้เลยครับเราจะเขย่งเท้าขึ้นแบบนี้ครับถ้าดูด้านข้างเห็นไหมครับเขย่งส้นเท้ายกลอยขึ้นแล้วก็ลง เขย่งขึ้น ลง10ครั้งไป4 5 6 7 8 9 10ดีครับ ต่อมา ตะกี้เราเขย่งใช่ไหมครับคราวนี้เราจะกระดกปลายเท้าอย่างนี้หนึ่งต้องทรงตัวหน่อยนะครับถ้าทรงตัวได้ทรงตัวไว้แบบนี้เลยแต่ถ้าทรงตัวไม่ได้อย่าลืมเก้าอี้จับไว้ครับ4 5 6 7ดีครับ8 9 10โอเคสุดท้ายครับเราจะหมุนข้อเท้าครับอันนี้อาจจะนั่งก็ได้หรือยืนก็ได้ให้ยืนก็เกาะเก้าอี้ไว้ได้นะครับอย่างนี้ครับเหยียดขามาข้างหนึ่งให้มันลอยอยู่กลางอากาศนะครับเสร็จแล้วเราจะหมุนข้อเท้า หมุนออกด้านนอกข้างละ5ที3 4 5แล้วก็หมุนเข้าด้านใน1 2 3 4 5ดีครับแต่ก็สลับข้างครับอีกข้างหนึ่งเริ่มจากหมุนออกด้านนอก1 2 3 4 5แล้วก็หมุนเข้าครับอันนี้จะทำให้ข้อเท้าเรามีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ3อีก2ที่4 5โอเคครับ